ไม่กระตุกหรอปะ
เฮลตามเฮลตาม เฮลได้ไม่เป็นไหม
ยังกระตุกอยู่ไหมอ่ะ
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันดอไปเฉยๆไอ้เหี้ยเจอกูนั่น
กระตุกปะ ใครดูอยู่บอกหน่อยดิ มันกระตุกไหม โอ้โห กระตุกปะพิมพ์มาหน่อยถ้าใครดูแล้วไม่กระตุกพิมพ์มาหน่อย กระตุก หรือไม่กระตุก
ไม่มีติดแค่นั้นแหละ
โอ้โหแอทริก
กระตุกเอากระตุกจริงเหรอ กระตุก ไม่ทุกคนบอกกระตุกหมดเลยตอนเนี้ยเอาไงกระตุกค่ะ อ่ะจบ
เฮ้ยจะกดแข็งว่ะ
จบแล้วถ้ามันกระตุก
มาดิสัตว์เรนดอร์
กระตุก กระตุกเขาบอก
กระตุกกระติกกระตุกกระตักกระมักกระตักไม่แป๊บนึงบัง
กระตุก กระตุก หายแล้วครับ กระตุกนะ กระตุกปะพร้อม
กระตุกหนึ่ง
ไอ้เหี้ยมึงมากเกินไป
กระตุก งง นิดนึงตุก สรุปกระตุก กระตุกพี่อ่านจ่ายค่าเน็ตก่อน คนเข้าเยอะพร้อมๆกันหรือเปล่าครับ น่าจะใช่แน่เลย ขออนุญาตปาโทรศัพท์ทิ้งก่อนนะครับ มันกระตุก ใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ กระตุกปะ เออ กระตุกค่ะ กระตุกออก
โอ้ยเหี้ย
จบ
โอ้โหไล่
มันจบ
กูจัง
จบแล้ว
เพราะว่ามันกระตุกปะ
เพราะมันกระตุกกระตุกกระตักไงที่วินพูดเมื่อกี้กระตุกกระติกกระตักอะไรไม่รู้งงไปหมด
กระตุกปะวอ
กระตุกครับ
กระตุกเลยเหรอ ดูไม่ได้วอก็กระตุก
ดูไม่ได้เลย
ฉันดูไม่ได้แล้วมันกระตุกคุณ พร้อมกระตุกปะ
ทำไมผมมีผมสามเส้นนะ
เฮ้ยเหมือนปังปอนเลยอ่ะ
ก็ไม่กระตุกนะ
เฮ้ยเอเลนดอร์ยังไงเราอะกดมา
กระตุก
กดมานี่ดิ โอ้โห เฮ้ยยังไงเอเลนดอร์ยังไงเรา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงเราโอ้โหได้แค่ไหนกันเชียววะ
กระตุก